อะไรนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง
ครับอย่างคราวอย่างกับคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องการตกปลาไปครับ พี่ออสเขามีอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาชอบทำคือตกกุ้งครับ การตกกุ้ง เพราะเห็นว่ามีถ่ายคงถ่ายคลิปลง
อ่า
YouTube ที่ตกกุ้งอยู่
ครับ ก็ตกกุ้งมันก็คล้ายๆกับตกปลาผมว่านะคือแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเองคือรูปแบบตกกุ้งมันจะมีสองอย่างก่อนคนไปตกกุ้งมันคือว่าถ้าผมเนี่ยคือจะไปบ่อเสียตังค์มากกว่าเพราะว่าธรรมชาติมันค่อนข้างจะน้อยมันเป็นฤดูกาลมากกว่าเมื่อตกกุ้งตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ก็ไปตกกันแต่มันค่อนข้างจะได้ยากก็ส่วนมากก็ถ้าจะไปก็จะไปตกปลาไอ้ตกกุ้งกันตามบ่อมากกว่าบ่อเสียตังค์ตามร้านอาหารอะไรเงี้ยมีอาหารกินมีอะไรเขาเรียกนะ มีอาหารกินมีคันเบ็ดให้แล้วก็เสียเป็นค่าชั่วโมงไปอ่ะเสียค่าชั่วโมงไปมากกว่า
มีดนตรีฟัง อ๋อครับผม
ก็ บางบ่อก็ชั่วโมงละร้อยกว่าบาทแต่ถามว่าคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอก
อืม
ถ้าชั่วโมงร้อยกว่าบาทได้ไม่กี่ตัวแต่มันมีความสุขมากกว่า
อืมแล้วอย่าง
ก็ เทคนิคมันก็ต่างกันนะ
อืม
อย่างอย่างอย่างตกตกบ่อก่อนตกบ่อเสียตังค์ก่อนคือว่ามันไม่ต้องใช้อะไรคือเราไปแต่ตัวใช่ป่ะคันเบ็ดก็
ก็เช่าเอา
ก็คือเขามีให้อยู่แล้ว
ก็คือหนึ่งชั่วโมง
อ่าก็ทั้งเหยื่อทั้งคันเบ็ดก็มีให้หมดแล้วมีหัวใจไก่เกี่ยว
อืม
คือมันดูแค่ทุ่นอย่างเดียวว่าตอนทุ่นจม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 ก็วัดก็ได้แล้วแต่มันจะยากตรงตรงบ่อธรรมชาติมากกว่าธรรมชาตินี่คือต้องดูทั้งน้ำต้องดูทั้งแหล่งว่ากุ้งมันอยู่ตรงไหนว่าแหล่งตรงไหนวะต้องดูทั้งเหยื่อต้องดูทั้งการถ่วงถ่วงเบ็ดด้วยตะกั่วด้วยว่าเป็นยังไงยากมากแต่ผมยังไม่เข้าใจเข้าใจเหมือนกันนะ
อืม
เรื่องของเรื่องธรรมชาติอะนะก็ตกก็เพลินดีฮะเหมือนกัน
ถ้าเมื่อกี้อย่างเห็นพูดเรื่องใช้เหยื่อเป็นหัวใจไก่
อ่า
คือถ้าจะถ้าเอาจริงๆคือใช้เหยื่อไหนแล้วพี่คิดว่ามันกินกินสุด
มันมีหลายแบบนะอย่างกุ้งบางคนก็ไปดูมีหัวเชื้อจุ่มสักหน่อยบางคนก็ใช้ไส้เดือนมั่งบางคนก็ใช้หัวใจไก่บางคนก็ใช้ตับไก่อะไรเงี้ยแล้วแต่บางบ่อมากกว่าแต่หุ้นถ้าบ่อบ่อเสียตังค์เนี่ยคือเขาจะบังคับให้ใช้หัวใจไก่เพราะว่าอย่าไปใช้ไส้เดือนมันก็ร้านอาหารแล้วเนาะใคร
อ๋อ <laughs> เออไส้เดือน
ใครจะให้ไปให้ใช้ใช่ไหมมันก็น่าเกลียดไปก็แต่นี่หัวใจไก่ก็บางคนก็อาจจะแจมแจมเหยียบหัวเชื้อมาสักหน่อยว่าเผื่อจะกุ้งมันจะได้กลิ่นหน่อย
ครับผม อ๋อ
ก็ประมาณนี้แค่นั้นแหละแต่ถ้าแม่น้ำนี่เต็มเหยียดเลยจะเอาอะไรก็จัดจัดไปเลยแต่แต่มันหวังผลได้น้อยกว่าแต่กุ้งแม่น้ำคือมันจะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า
อืม ตัวใหญ่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูคลิปของที่พี่ออสไปถ่ายคลิปตกกุ้งกันมาครับเราลง YouTube ไปเดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้ดูกันครับยังไง
อ่ะผมจะผมฝากฝากสักหน่อยกับกับตกปลาสบายๆวันหยุดด้วยแล้วกันครับผมมีหลายๆคลิปฮะ
ครับผม
ไปดูกันได้ฮะขอบคุณครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ